ไม่เห็นอร่อยเลย ไข่ขาวเหรอเนี่ยทำไมมันด้านๆไม่น่ากินเลยเนี่ย ไม่น่ากินเลยลูกเนี้ย
หนูว่าแหละ ให้แม่กับหนูทำมาหากินเถอะนะ
ออกไป ออกไปจากรีสอร์ทเดี๋ยวนี้
ทำไมวันนี้มาขายหน้ารีสอร์ทล่ะ ทำไมไม่ไปขายข้างใน หนูกับแม่โดนไล่ออกมาค่ะ
ไปไกลๆแม่ค้าขายไข่ปิ้ง
ช่างโบ๊ทคุณไปติดหนี้เขาแล้วไม่ยอมจ่าย คุณนึกถึงหัวอกเขาบ้างไหม
เขามาฟ้องเหรอครับบอส
จะฟ้องไม่ฟ้อง มันก็ไม่ใช่ความผิดเขา คุณทำอะไรอ่ะ อย่าให้เสื่อมเสียชื่อเสียงรีสอร์ทของเรานะ
ครับบอส ใครมันไปฟ้องบอสผมแต่เงินแค่เนี้ยผมไม่โกงหรอก อย่าเดือดร้อนบ้างแล้วกัน
กันค่ะกันค่ะไข่ปิ้งร้อนๆค่ะ น้องดาวหยิบซอสให้เขาสิลูก
ค่ะแม่ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งข้าวโพดกล้วยก็มีนะคะ
ข้าวเหนียวปิ้งอันเท่าไหร่
อันละ10 บาทค่ะลุง
เอาข้าวเหนียวปิ้งให้ใส่ถุงให้ลุงสองอัน
ได้ค่ะ
เอาข้าวโพดให้พี่ด้วยสองอันสองอัน
ได้จ้ะ
โอ้ไข่ปิ้งน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยไข่เลี้ยงเนี่ย
โอ้ยระดับหัวหน้าโบ๊ทต้องเลี้ยงพวกเราแล้วไม่ใช่พวกเราเลี้ยง
โอ้ยจะลงจะเลี้ยงอะไรโตแล้ว อุ้ยร้อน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 
อันนี้ตังค่าขนมลุง25 บาท
หายข้าวโพดพี่อ่ะ
อันนี้ตังค่าไข่ครับสองลูก
โอเคค่ะ
เท่าไหร่
25จ้ะ
25 บาทจ้า
ว่าแล้ว ไข่ปิ้งมันร้อน อร่อยจริงๆไม่ต้องกินข้าวเที่ยงเลยเนี่ยแม่ค้า
ขอบคุณเจ้า ถ้าล้ำจะห่อไปกินตอนเย็นก็ได้นะเจ้า
เอ้าคนเหนือเหรอเนี่ย
เจ้าน้องคนเจียงไฮ้เจ้า
โอ้นี่แหละคนเหนือเขาว่าใจดีขอบใจนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะใครยังไม่ได้จ่ายเลยเจ้า
อะไร
ค่าไข่ยังไม่ได้จ่ายเลยนะคะ
แม่นเจ้ากาไข่4 ใบ20 บาทนะเจ้า
อ้าว แล้วทีค่าที่ล่ะ วันละ500แล้วกัน จ่ายมา
ปกติบอสเขาก็ให้มาขายไม่ได้เสียค่าที่นี่
แต่วันนี้ต้องเสีย แต่ไม่ต้องกลัวหรอก ผมไม่เอาเงินหรอก ผมขอไข่เพิ่มแล้วกันนะ
อะไรกันนะ
อย่านะคะ
แล้วก็กล้วยด้วย
คะ
อย่านะคะ
นี่เนี่ยกล้วยเนี่ยกล้วยเนี่ยขอด้วย
อย่าค่ะ
ขอด้วย ขอด้วย
ปล่อยนะคะ
เนี่ยขอโอ๊ย
อย่านะคะ
ออกไป ออกไปจากรีสอร์ทเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไล่ ของซื้อของขายจะมากินฟรีแบบนี้ได้ยังไง ไปน้องดาว
ค่ะ
ไปเลยนะ ไปเลยนะ เก็บของไปหมดเลยเนี่ยเก้าอี้ไปหมดเลย เสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย ดี ไปเลย
ข้าวเหนียวปิ้งข้าวโพดกล้วยมาขายค่ะ
ไข่ปิ้งร้อนๆจ้า ลูกละ5 บาทจ้า
แม่ เรามาขายหน้ารีสอร์ทเขาแบบนี้จะได้หรอ
ได้สิ มันเป็นถนนส่วนกลางไม่ใช่ในรีสอร์ทเขานี่
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะแม่ ตำแหน่งเขาก็สูง เงินแค่นี้จ่ายไม่ได้
คนเราอย่าไปมองที่ตำแหน่ง มันอยู่ที่นิสัยส่วนตัวลูก
ค่ะแม่
อ้าวบอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตามสบายเลยตามสบายไม่ต้อง วันนี้มีอะไรกินบ้างเนี่ย
มีหลายอย่างเลยค่ะ บอสรับอะไรบ้างคะ
น่ากินมาก งั้นเอาไข่ให้5ข้าวเหนียว5แล้วก็เอากล้วยหวีหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวไปฝากคนงาน
ได้ค่ะบอส
จริงสิ ทำไมวันนี้มาขายหน้ารีสอร์ทล่ะ ทำไมไม่ไปขายข้างใน
อืม หนูกับแม่โดนไล่ออกมาค่ะ
ฮะ โดนไล่ออกมา ใครไล่ออกมา
โอ้ข้าวเหนียวให้ลุงสองอัน
ไข่ใบเท่าไหร่ฮะ
จ้า
ข้าวเหนียวให้ลุงสองอัน
จ้า5 บาท10 บาทอ่ะ
จ้า
สองอัน
20 บาทจ้ะลุง
จ้ะ
ทำเป็นเก่ง บอกแล้วสมัยนี้มันหางานทำยาก
นะ หนูว่าแหละ ให้แม่กับหนูทำมาหากินเถอะนะ
ก็ทำไปสิ ใครไปห้ามล่ะ แต่น้าขอค่าที่หน่อยแล้วกันนะ แข็ง ไม่เห็นอร่อยเลย อุ้ยไข่ขาวเหรอเนี่ยทำไมมันด้านๆไม่น่ากินเลยเนี่ย
นะ จะแกล้งพวกเราเหรอ
ใครบอกแกล้ง ไม่น่ากินเลยลูกเนี้ย อุ้ยโมโหเหรอจ้าแม่ค้า ไส้อร่อยไหมเนี่ยไหนชิมสิ ไม่อร่อยเลย โกรธเหรอจ้าแม่ค้าไหนขอดูหน้าหน่อยสิ เอ๊ะทำไมหน้าแม่ค้าคุ้นๆจัง ไหนลองเปิดผ้าหน่อยสิ
คุ้นไหม แบบนี้หัวหน้าบอส
ฮะ บอส
ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้ทำอะไรให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของรีสอร์ท
บอสผมขอโทษนะครับ หนูพี่ขอโทษนะน้าขอโทษนะหนูนะ
ฉันว่ามาขอโทษตอนนี้มันก็สายไปแล้วแหละ ตอนทำทำไมไม่คิด
บอสหมายความว่าไงครับ
หมายความว่าคุณตกงานแล้วหัวหน้าโบ๊ท
ไม่นะครับบอส
จำไว้นะครับ เกิดมาเป็นคนทั้งที อย่าจ้องแต่จะเอาเปรียบผู้อื่น ไม่ว่าเขาจะลำบากหรือฐานะดี มีอันจะกินกว่าเรา เราก็ไม่ควรหาเศษหาเลย กอบโกยเอาแต่ผลประโยชน์มาเป็นของเรา โดยไม่สนถึงความลำบากของเขานะครับ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยแค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน